อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยแม่น่ากินหน่อยกินก่อนกินก่อนไหนสดน้ำยังไงสดน้ำยังไง เินะฮะแล้ใน no qu ีนน <na> <An. S 2> ั้นน่ะข้เป็นอ้ยกสุดท้ายน้เปตอนไนค่ะแม่เอาไหนอ่ะไม่เห็นซดน้ำเลยซดน้ำไหมแต่ก็มดกับอเห็นแล้วว่าโอเคอ่ะตอนนี้เองก็ยังเป็นหน้าตับได้เ่เลิกเองเป็นฟังข้างในได้้าวม่